เมื่อมาถึงในปี 1954 นะครับ มี 2 เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในปีนั้นนะครับ ปี 1954 เป็นปีที่มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งกำเนิดขึ้นมานะครับ นั่นก็คือคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Newport Jazz Festival นั่นเองนะครับ ผู้ที่ให้กำเนิดก็คือจอร์จไวนะครับจอร์จไวเป็นคนที่คิดที่จะทำคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมศิลปิน Jazz ไม่ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นใหญ่หรือรุ่นที่กำลังมาแรงต่างๆนานาเข้าไปสู่ festival นี้นะครับ และแน่นอนครับ เมื่อ Miles Davis ได้ยินได้ฟังข่าวข่าวที่จะมีการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นมา เขายกหูโทรศัพท์หาจอร์จไวและเขาบอกว่า เอ็งทำคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้หรอกจอร์จถ้าเอ็งไม่มีฉัน นั่นคือต้นกำเนิดที่ทำให้ Miles Davis รู้แล้วว่าเขาต้องไปเป็นดาวเด่นอยู่บนคอนเสิร์ตครั้งนั้น เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนั้น นอกจากจะมีผู้เข้าชมเป็นปกติแล้ว ก็จะมีตัวแทนต่างๆ จากค่ายเพลงทั้งหลายแหล่เข้าไปร่วมรับชมรับฟังด้วยเช่นเดียวกัน นั่นกำลังหมายถึงว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันก็เป็น shopping mall ของค่ายเพลงย่อมๆนั่นเองนะครับ และไม่ผิดหวังครับ Miles Davis หลังจากที่ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนั้นแล้ว ก็ได้การเซ็นสัญญากับค่ายโคลัมเบียเรคคอร์ดในทันทีทันใด